สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ผมมีเคสตัวอย่างมาเล่าให้ทุกท่านฟังในหัวข้อ อโสจิ ยถาอชินาติ โสเจวะอคโตชิโน ผู้ไม่แข่งย่อมชนะโดยไม่ไปถึงสนาม ไปเริ่มกันเลยครับ เคยไหม รู้สึกว่าทั้งชีวิตเหมือนอยู่ในสนามที่ไม่รู้ว่าใครตั้งกติกา เกิดมาก็ต้องสอบ โตมาก็ต้องแข่งขัน หายใจอยู่ก็เหมือนต้องเอาชนะอะไรสักอย่างตลอดเวลา เราไม่ได้ถูกสอนให้สงบ แต่เราถูกฝึกให้ชนะไม่ว่าจะต้องแลกกับอะไร แต่คำถามคือ เรากำลังชนะอะไร แล้วคนที่ไม่แข่งกับใครเลย เขาแพ้จริงเหรอ ตั้งแต่เด็กเราถูกสอนให้เปรียบเทียบโดยไม่รู้ตัว คะแนนสอบของเราต้องดีกว่าเพื่อนข้างๆ ถ้าจะเรียนดนตรีต้องได้รางวัลระดับชาติ ถ้าจะวาดรูปก็ต้องมีคนมากกดไลค์เยอะๆ มันไม่พอแค่ชอบ มันต้องเหนือกว่า เด็กคนหนึ่งชื่อฟ้า เธอชอบวาดภาพธรรมชาติ แต่แม่บอกว่าจะวาดทำไมลูก ไปเรียนพิเศษเลขดีกว่า คนเขาไม่หาเงินด้วยภาพวาดกัน ฟ้าเก็บสมุดวาดไว้ใต้เตียง ไม่กล้าหยิบขึ้นมาอีกเลย สิบปีต่อมา เธอกลายเป็นวิศวกรที่เก่งมาก แต่ทุกค่ำคืน เธอมักเปิดอินสตาแกรมดูภาพวาดของศิลปินคนอื่น แล้วน้ำตาซึมเบาๆ โดยไม่รู้ตัว เราไม่ได้แพ้ใคร แต่เราอาจจะแพ้ตัวเองตั้งแต่วันที่เลิกเป็นตัวเอง หลายคนเก่งมาก แต่ไม่เคยสุข เพราะความเก่งของเขาไม่ได้เติบโตจากหัวใจ แต่งอกออกมาจากความกลัวว่าจะด้อยกว่าใคร เราถูกป้อนว่า ความสุขจะมาหลังชัยชนะ แต่ในความเป็นจริง ชัยชนะบางอย่างมาพร้อมกับการสูญเสียตัวตน เก่งกว่าใครไม่เท่ากับเป็นตัวเองได้เต็มที่ คนที่ชนะที่สุดคือคนที่ไม่ต้องเปรียบเทียบเลย บางคนดูเหมือนมุ่งมั่น ขยัน ทะเยอทะยาน แต่ลึกลงไปสิ่งที่ผลักเขาให้วิ่งไม่หยุด ไม่ใช่ความฝัน แต่คือความกลัวที่หลบอยู่ใต้เงาใจ ฉันกลัวจะไม่มีค่า ถ้าฉันไม่เก่งที่สุด ฉันกลัวจะไม่มีใครรัก ถ้าฉันไม่สำเร็จอะไรเลย ท้ายสุด ชายคนหนึ่งทำงานหนักจนได้นั่งเก้าอี้กรรมการบริษัท แต่ทุกครั้งที่ประชุม เขาจะพูดเร็วเกินไป ตัดสินใจไวเกินไป เพื่อนร่วมงานหลายคนหวั่นใจ และบางคนเริ่มตีตัวออกห่าง วันหนึ่ง เพื่อนเก่าสมัยเรียนมาหาเขา ถามขึ้นตรงๆว่า นายยังสนุกกับสิ่งที่ทำอยู่ไหม เขาหยุดนิ่งแล้วน้ำตาค่อยๆไหลออกมา เขาตอบเบาๆว่า ฉันไม่ได้ทำเพราะรัก แต่เพราะกลัวจะไม่มีใครมองเห็นฉันอีก หลายคนวิ่งไปจนถึงยอดเขา แล้วพบว่าไม่มีใครรออยู่บนนั้นเลย เพราะพวกเขาไม่ได้ปีนเพราะใจอยากปีน แต่เพราะกลัวจะอยู่ข้างล่างคนอื่น ความทะเยอทะยานที่ปราศจากหัวใจ คือกรงที่ดูเหมือนบันได บางครั้งการหยุดไล่ตามไม่ใช่เพราะขี้แพ้ แต่เพราะเริ่มเห็นว่าชีวิตมีค่ากว่าสถิติ บางครั้ง ชัยชนะไม่ได้ถูกวัดด้วยเหรียญรางวัลหรือถ้วยทอง ชายแก่คนหนึ่งเคยเป็นนักธุรกิจใหญ่ มีชื่อเสียงในวงการ แต่วันหนึ่ง ความล้มเหลวทางธุรกิจทำให้เขาเสียทุกอย่าง ครอบครัวแตกสลาย เพื่อนฝูงหายหน้า เขาหายไปจากสังคม หายไปจากสนามแข่งขันที่เคยคุ้นเคย ผมบังเอิญเจอเขานั่งอยู่ในสวนเล็กๆ ข้างบ้าน มือสั่นถือแก้วชา ริมฝีปากสั่นคลอน แต่สายตายังคงอบอุ่น ผมถามเขาว่า ท่านไม่เสียดายเหรอครับ กับสิ่งที่เสียไป เขายิ้มบางเบาแล้วตอบว่า ตอนที่ฉันมีทุกอย่าง ฉันไม่เคยมีความสุขจริงๆ ตอนนี้ฉันไม่มีอะไรเลย นอกจากใจที่อิสระ เขาพูดต่อไปอย่างใจเย็น เหรียญทองที่ฉันเคยได้ มันไม่ได้ให้ฉันชนะอะไรเลย ผู้ชนะที่แท้จริง คือผู้ที่ปลดปล่อยตัวเองจากความอยากจะชนะ เขาหยิบดอกไม้เล็กๆ ขึ้นมาดู แล้ววางมันลงบนโต๊ะไม้เก่า เหมือนส่งสัญญาณว่า ชีวิตไม่ได้ต้องการการประกาศชัยชนะจากใคร บางครั้งความสงบในใจเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่กว่าทุกเหรียญทอง หลายคนติดกับดักของคำว่าชนะในสนามสังคม แต่ลึกๆ หัวใจต้องการแค่ความสงบและอิสระจากการแข่งขันนั้น ในโลกนี้มีสนามแข่งขันมากมาย ทั้งที่เห็นชัดและที่ซ่อนลึก หลายคนกลัวการถอย กลัวจะถูกมองว่าแพ้หรือเป็นคนอ่อนแอ แต่บางครั้งการเลือกเดินออกจากสนาม คือการกู้คืนชีวิต และคืนความสงบให้ใจ ชายหนุ่มคนหนึ่งเคยเป็นนักกีฬาวิ่งระยะไกลระดับประเทศ ในวันหนึ่ง เขาประสบอุบัติเหตุทำให้ไม่สามารถวิ่งได้อีก ความฝันที่สะสมมานานต้องจบลงอย่างกระทันหัน เขาเก็บรองเท้าวิ่งไว้ในกล่องอย่างเงียบเหงา หันไปใช้ชีวิตธรรมดาในบ้านที่มีสวนหลังเล็กๆ ทุกเช้าเขาจะรดน้ำต้นไม้ ปลูกผัก และพูดกับลูกชายว่า ลูกเอ๋ย พ่อเคยวิ่งไปไกลแค่ไหน ก็ไม่เคยพบความสุขจริงๆ แต่พ่อเริ่มเห็นความสุขตอนที่หยุดวิ่ง ลูกชายมองพ่อด้วยความสงสัย แต่ชายหนุ่มยิ้มอบอุ่นแล้วพูดต่อว่า ในสนามแข่งขันนั้นมีแต่เสียงร้องท้าทายและความกดดัน แต่ที่นี่ในสวนหลังบ้านของเรา มีเสียงนกร้องและสายลมที่พัดผ่าน นั่นคือชีวิตที่แท้จริง ชายหนุ่มเล่าให้ลูกฟังว่า ชีวิตไม่จำเป็นต้องวิ่งไปข้างหน้าเสมอไป บางครั้งการหยุดเดินและถอยออกมา เป็นการเลือกอย่างกล้าหาญและชาญฉลาดที่สุด เราไม่ได้แพ้ เพราะเราเลือกทางของเราเอง ความสงบและความสุขอยู่ที่ใจไม่ใช่ที่เหรียญรางวัลหรือเวทีใหญ่ ในหมู่บ้านเล็กๆ ริมทุ่งนา มีชายชราคนหนึ่งที่ใครๆ ต่างเคารพนับถือ วันหนึ่ง มีผู้มาถามเขาว่า ท่านคิดว่าชนะที่แท้จริงคืออะไร ชายชราไม่ตอบทันที เขาหันไปมองทุ่งนากว้างไกล ต้นข้าวที่โอนเอนตามสายลม แสงอาทิตย์อ่อนๆ สาดส่องลงบนผืนนาอย่างนุ่มนวล จากนั้นชายชราก็พูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ผู้ชนะที่แท้จริงไม่ใช่คนที่ต้องวิ่งไล่ตามใคร แต่คือคนที่ใจสงบไม่อยากแข่งกับใครอีกแล้ว เขาเล่าต่อ หลายคนใช้ชีวิตเหมือนนักวิ่งแข่งในสนามใหญ่ วิ่งไปเรื่อยๆ โดยไม่รู้จะไปไหน แต่คนที่ชนะจริงๆ คือคนที่หยุดวิ่ง แล้วพบว่าชีวิตไม่ต้องแข่งก็ได้ เสียงลมพัดผ่าน ราวกับย้ำเตือนใจผู้ฟัง ใจที่ไม่ต้องแข่ง คือใจที่ชนะโดยแท้ เพราะเมื่อใจสงบแล้ว ความสุขจะเกิดขึ้นเอง ชายชรายิ้ม และสรุปคำสอนด้วยคำบาลีโบราณ ณชินติวิชายะอันตรัง สุขขังลภตินิปรีโล ผู้ไม่ยินดีในการชนะย่อมได้สุขแท้จริง บทเรียนที่เขามอบให้ไม่ใช่แค่คำพูด แต่คือการใช้ชีวิตอย่างที่ใจต้องการ ไม่ต้องเปรียบเทียบ ไม่ต้องแข่งกับใคร แค่มีความสุขกับการเป็นตัวเอง ลองนึกภาพดูนะครับ ถ้าเราทุ่มเททั้งชีวิตเพื่อแข่งกับใครสักคน พยายามวิ่งให้เร็วกว่าคนอื่น เพื่อให้ได้มาซึ่งคำชมเสียงปรบมือ หรือเพื่อให้ได้เหรียญรางวัลที่วางอยู่บนแท่นสูงสุด แต่ในที่สุดเรากลับรู้สึกเหนื่อยล้า เหมือนหัวใจถูกกดทับ และเงียบเหงาในความสำเร็จนั้น บางครั้งเราเสียเวลาไปกับการแข่งที่ไม่ใช่ของเรา เราเผลอเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น จนลืมถามใจตัวเองว่า ฉันอยากวิ่งไปที่นั่นจริง ๆ หรือเปล่า ชัยชนะนี้ฉันต้องการจริงหรือ ชัยชนะที่แท้จริงไม่ได้หมายถึงการชนะเหนือผู้อื่น แต่คือการชนะเหนือความปรารถนาที่บีบบังคับให้เราต้องแข่ง คือการเราปล่อยวางความอยากเอาชนะที่ไม่จำเป็น และเลือกใช้ชีวิตอย่างสงบ เย็นใจ ไม่ต้องเร่งรีบ คำบาลีโบราณที่ว่า อโสจิ ยถาอชินาติ โสเจวะอคโตชิโน ผู้ไม่แข่งย่อมชนะโดยไม่ไปถึงสนาม นั้นสอนให้เรารู้ว่า การไม่ลงสนามแข่งขันไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่คือชัยชนะอันยิ่งใหญ่ในตัวเอง เพราะเมื่อใจเราไม่ต้องแข่งกับใครอีกแล้ว เราจะพบกับความสุขที่แท้จริง ความสงบที่ลึกซึ้ง และความเป็นอิสระที่ไม่มีใครพรากไปได้ ดังนั้นขอให้ทุกคนกล้าที่จะเลือกเส้นทางของตัวเอง กล้าที่จะถอนตัวออกจากสนามแข่งที่ไม่ใช่ของเรา และกล้าที่จะรักตัวเองในแบบที่เราเป็น จงเป็นผู้ชนะที่ไม่ต้องลงสนาม ผู้ที่ชนะใจตนเองได้อย่างสงบและมั่นคง ขอบคุณที่ฟังจนจบ ขอให้ทุกท่านพบกับชัยชนะที่แท้จริงในใจของตนเองนะครับ ด้วยความเคารพและความปรารถนาดีอย่างสูง ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยครับ